ไอเราเป็นมนุษย์ทำไมเราต้องไปวิ่งวิ่งหาหายาแล้ว สัตว์ป่าไม่ต้องใช้ยาเลย แล้วทำไมมันเราไม่พัฒนาล่ะ เออ เราก็มีธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกันกับมันล่ะแต่เรามีปัญญามากกว่ามันเท่านั้นเอง และคำว่ามีปัญญากับด้อยค่ากับมันอีก โอ้จริงๆคนด้อยค่ากับสัตว์ป่านะ สัตว์ป่าทั้งเนื้อหนังมังสากระดูกมันยังมันยังขายได้นะ ขาตายไปแล้วยังถ้าคนตายนี่ อย่าหวังเลย คนรังเกียจไม่อยากเข้าใกล้ด้วย อ่ะถูกไหม แต่สัตว์ตายนะโอ้ยมันมีค่าทันทีเลย เออเนื้อก็กินได้หนังก็ใช้ประโยชน์ได้ เออแถมเขาก็ได้ประโยชน์อีก กระดูกก็ได้ประโยชน์อีก เออ เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งตัวมีประโยชน์ทุกหมดเลย มองออกไหมล่ะ กระดูกมันเอาไปทำผงชูรสก็ได้นะ กระดูกวัวควายนี่นอกจากทำปุ๋ยแล้วยังทำผงชูรสด้วยนะ ไปบด เออกระดูกมันอ่ะ เออนอกจากทำปุ๋ยยังทำ เอ้าเขาไม่บอกเราเฉยนะ อืม โอ้ต้องบอกว่าทั้งเขาทั้งทั้งหนังเนี่ยหนังทำกองเนี่ยเนี่ยที่กองที่ที่หนังวัวหนังควาย แต่เอาไปทำสิ้นหลอดอีก หนัง เอาใช่ไหม เออ แล้วคนนี่เอาอะไรไปใช้ประโยชน์ได้มั่งนี่ นี่ท่านพุทธทาสบอกโอ้ยน่ารังเกียจที่สุดก็คือคนนั่นแหละ ท่านพุทธทาสยังเขียนตำรา ไอ้ที่หมาไม่เลิกก่อนโอ้ยถ้าระยำอย่างนี้ แสดงว่าคนนี่ไม่มีส่วนไหนดีเลย เอามองออกไหม เออ ในเนื้อในตัวคนเนี่ยแทบไม่มีอะไรดีเลย ในตัวคนนะ ยกเว้นบุญกับบาปหรือว่ากุศลที่เขาสร้างนี่ เท่านั้นเองคนน่ะที่คนยัง ยังเคารพอยู่ก็คือความดีใช่ไหม คนสาปแช่งก็คือความเลวที่ทำ แค่นั้นเองที่ชีวิตของคนคนหนึ่งนี่ นอกนั้นไม่มีค่าเลย ตายไปนี่เสร็จ รีบเผาเลย ไว้นานไม่ได้เดี๋ยวเน่า เพราะเอาประโยชน์ใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้เลยคนตายนี่ มีไหมคนตายไปใช้ประโยชน์ได้ไหม อย่างดีก็เอาเป็น อะไรเป็นอาจารย์ใหญ่ ให้เขามาผ่าให้หมอผ่าแค่นั้นนี่คือประโยชน์ นอกถ้าบริจาคแล้วก็ได้แค่นั้น นอกนั้นอย่าหวังเลยรีบเผาเลยรีบฝังเลย กลัวมันเน่า ไม่มีค่าเลยนะ ค่าน้อยกว่าสัตว์อีกนะ ถึงว่าโหเนี่ย กินก็กินดีกว่าชาวบ้านกว่าสัตว์อีก อยู่ก็อยู่ดีกว่าสัตว์อีก แต่ค่าไม่มีเท่าสัตว์โอ้ น่าละอายมากเลยนะ เออนี่เพราะบางทีมันนึกถึงมันโอ้ถ้ากูเฉยๆนี่ กูไม่ยิ่งกว่าสัตว์หรอวะเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์กับชาวโลกเลยนี่ บางทีมันก็ มันก็ละอายเหมือนกันเลยเนาะ ชีวิตเราเนี่ยบอกผู้มีปัญญาแล้วไม่ไม่มีคุณค่าให้กับสังคมเลย โอ้ยมันมองตัวเองแล้วมันน่าสมเพชนะ <laughs> น่าสมเพชนะ เอาจริงๆนะ ถึงบอกโอ้ต้องรีบทำแล้วต้องรีบทำแล้วชีวิตเนี่ยเห็นไหมเช้าขึ้นไปไปเห็นนะมันก็ชื่นใจได้ที่เรา ที่เรานั่นไว้ถึงน้ำจะมาหรือไม่มาแต่เราเห็นนะมันชื่นใจไงที่อาจารย์ทำฝายทำอะไรไว้ โอ้ยน้ำเต็มเลยมันเห็นแล้วมันชื่นใจไงเออพังก็ช่างหัวทำใหม่ได้ ขออย่างเดียวขอให้มีน้ำหน้าแล้งจะได้มีใช้ เอามาอันนี้มันมันมองมันมองเอ้ยเราก็ต้องรีบทำรีบทำ ถ้าหายไปแล้วทำไงล่ะ จะบอกโอ้ยเดี๋ยวลูกนั้นมาเดี๋ยว ช่างหัวมันมาหรือไม่มาช่างมันเอาตอนเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ <laughs> อะไรนะ เออน้ำขึ้นรีบตัก อืมมีอุปสรรคให้รีบแก้ อ่าต่อไปได้นะ อ่าใช่ไหม คือน้ำขึ้นน่ะต้องรีบตักเอาไว้ให้มันกักเอาไว้ให้พอใช้พอ พอกิน เออไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวก็มาหรอกถ้าไม่มาได้ทำไง ไม่อดตายเหรอ ใช่ไหมล่ะถ้าไม่มีน้ำเราจะปลูกข้าวปลูก ผลไม้รากไม้ปลูกผักได้ไงล่ะ อ่ะใช่ไหม ขณะที่มีเราไม่ต้องไปหาวุ่นวายเนี่ยก็แค่ทำอะไรกั้นกั้นกัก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 เอาไว้ก่อนกักที่สูงก่อนที่น้ำท่วมแล้วต้องกักที่สูงก่อน อาตัวว่า เออเวลาน้ำลดไอ้มันก็จะได้ค่อยซึมไปหาข้างล่างอีกไง ไม่ใช่ไปกักตรงข้างล่างข้างบนก็ <laughs> ก็ไม่ใช่แห้งแล้วข้างบนอ่ะ มันต้องกักข้างบนให้มันเต็มนี่ไหมเนี่ยโอ้ชื่นใจเลยไหมที่น้ำเต็มนี่ เนี่ย ถ้าถ้าเตรียมทรายได้นั้นใส่ถุงเลยอัดอัดอัดให้มันเต็มตลิ่งเลย เนี่ยข้างล่างก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงไปที่ทีละขั้นทีละขั้นใช่ไหม เพราะเราต้องเปิดน้ำออกในที่นี้ไม่งั้นต้นไม้มันตาย ถ้าเปิดตอนนี้ก็แห้งหมดเลยข้างข้างบนเนี่ย อ่าใช่ไหมเราต้องใช้ มันต้องพิจารณาได้ถูกไหม จะทำอะไรมันต้องมันต้องอ่านให้มันขาดไง อืมกัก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 ไว้ อืม เนี่ยตอนนี้ก็เออชื่นใจแล้วเนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มเดี๋ยวปีหน้านี่โอ้ยน้ำเพียบ เพราะอะไรขุดสิบกว่าเมตรนั่น ใช้ไม่บอดไม่ไหวเลยตอนนี้ ไอ้น้ำ ลึกสิบกว่าเมตร ถ้าเต็มตลิ่งอย่างนี้โอ้สบายเลยที่ นี่คือการเตรียมการที่จะทำงานในอนาคต ไม่ใช่ไปหวังน้ำข้างหน้าเนี่ย ไม่มีซวยเลยอะนะเนี่ยเราว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักซะตอนนี้น้ำมาเนี่ย เพราะฤดูกาลมันไม่แน่นอนบางทีแห้งแล้งทั้งชาติทั้ง ทั้งทั้งทั้งนั้นเลยทั้งฤดูเลย ใช้ไม่ได้ เพราะเราต้องใช้ใช้ปัญญาเราต้องเตรียมความพร้อม นี่ มนุษย์ต้องเตรียมความพร้อมไว้ อืมฉุกเฉินขึ้นมาเราแก้ไขไม่ได้ นี่แล้วนี้บอกมีปัญหาต้องรีบแก้เพราะอะไรล่ะ เห็นไหมน้ำขึ้นรีบตัก มีอุปสรรคให้รีบแก้ไขซะ มันไม่งั้นมันพอกหางหมูนะ อุปสรรคที่เกิดขึ้นน่ะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดปัญญา อุปสรรคขวากหนามปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกอุปสรรคใช่ไหม เออที่เราผ่านไปไม่ได้เนี่ยเขาเรียกอุปสรรค เขารีบแก้ซะให้มันผ่านได้ ไม่งั้นมันดินพอกหางหมูอีก นะ มันดินพอกหางหมูแล้วมันแก้ไม่ทันอันนี้ก็ยังไม่ทำอันนี้ก็ยังไม่ทำอันนี้ก็ไม่ทำโอ้ตายทีนี้ ปวดหัวทั้งชาติเลย วุ่นวายตลอด เนี่ยถ้าถ้าใช้ชีวิตแบบนี้นี่ทั้งชาติไม่มีความสุข เด้อจะบอกให้เด้อ <laughs> อ่าเบื่อยัง จะได้ปฏิบัตินะ